说过的再见，也就再也没有见。笑里融的甜，泪里过的咸，不是缘就是劫。男人追金钱，女人求安全，不过人性弱点。开始总是深深切切，心心念念，你情和我愿，然后总要情情节节、条条件件，你才和我写，最终总会两个干干净净点点，你也和我愿。爱风月无边，引人入胜的悬念。
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ UNITOEY อี พี สิบห้า นะคะ กับตรุษจีนนครสวรรค์นะคะ เป็นงานตรุษจีนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศนะคะ
แล้วทำไมวันนี้มาคนเดียวอะคะ
วันนี้ไม่ได้มาคนเดียวค่ะ มากับเพื่อนสาวอีกหนึ่งคน แต่ว่าเราไม่มีตากล้องนะคะ เดี๋ยวจะแพลนให้ดู
<chuckles> แล้วมาวินไปไหนครับเจ้าแม่มา
อ๋อมา วันปีนี้นะคะ น้องมาวินไม่ว่าง เพราะว่าน้องมาวินต้องไปประทับทรงตี่จูเอี๊ยะอยู่ที่บ้านนะคะอย่าลืมไปไหว้นะคะ
อ๋อ
น้ำชาห้าสี่ถ้วย <chuckles>
<chuckles> เดี๋ยวเราไป
ถ้าบ้านไหนมีแมวก็ระวังแมวแอบไปเลียนะคะ เดี๋ยวมาวินจะไม่ได้ดื่ม
อ๋อ <chuckles> เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศดีกว่านะแม่เนาะ
ใช่ค่ะ
เราไป จะไปไหว้เจ้าก่อนใช่ไหมคะ
เราจะไปไหว้เจ้านะคะ แล้วก็คือ
เพื่อเป็นสิริมงคลเนาะ
ใช่ แล้วก็คืนนี้จะพบกับขบวนแห่สุดยิ่งใหญ่ค่ะ นี่นะคะเราก็จะจุดประทัดนะคะ เพื่อเป็นการบวงสรวงแก่องค์เทพ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ณสถานที่แห่งนี้นะคะ นี่นะคะพี่เขาก็กำลังเตรียมจุดประทัดในประรำพิธีนะคะ เราจะมาดูกันว่าเลขท้ายประทัดจะเป็นเลขอะไร งวดนี้จะออกหรือไม่ไปดูกันนะคะ จุดแล้วนะคะ จุดแล้ว
แหม
นี่นะคะ พี่เขาก็กำลังเอาเลขท้ายประทัดมาให้ดูนะคะ
มาดูซิ เจ๊ถือซิ เลขท้ายประทัดคือ
เลขท้ายประทัดคืออะไรอะเจ๊ นี่นะคะ เลขท้ายประทัดก็คือ สองสอง กับ สี่เก้าสาม นะคะ
โอ
ลองไป๊ตำกันดูนะคะ
ย
เผื่อว่าจะเฮงๆปังๆนะคะ
เย
วันท้ี่ สามสิบเอ็ด นี้เนาะ
หนึ่ง
เออ วันที่หนึ่งนี้นะคะ ลองดูใช่
เจอกัน เราก็ไปหาซื้อกันบ้างเนาะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปหาซื้อนะคะ
บ๊ายบาย หน้าสวยมาก
มาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์สถานที่สองนะคะ
แล้วพรุ่งนี้มีแห่ขบวน เริ่มตั้งแต่ประมาณเจ็ดโมงเช้าตั้งแต่ สี่แยกปานเดชา
เฮง ๆตั้งแต่ต้นปีเลยไหมแม่
เฮงตั้งแต่ต้นปีแน่นอนจนปลายปี และปีต่อๆไปก็ต้องเฮง
โอ้โฮ นี่นะคะชุดผลไม้ แล้วก็ข้าวของต่าง ๆ ที่เราเตรียมไว้
เอาจานละเท่าไหร่คะ นี่นะคะน้ำตาลปั้นอาจิว วันนั้น วันนั้นพระเอกซื้อรูปอะไรนะ
ดอกกุหลาบ
ดอกกุหลาบวันนี้เราก็จะมาซื้อรูปดอกกุหลาบนะคะ
เออ ตามรอยอาจิวใช่ไหม?
ใช่นะคะ ตลาดอาจิวนะคะ กว่าจะได้พบรักที่ดี
ซื้อสักทีเถอะ
อ้าว หยิบตังค์อยู่
เลือกดอกกุหลาบหรืออาจิวดี อาเทียนกับอาจิวอะ
ดอกนี้เบ่งบานกว่าดอกอื่น นี่นะคะ ดอกนี้เบ่งบานกว่าดอกอื่นนะคะ ดอกกุหลาบ
อา จ่ายเงิน
ยี่สิบใช่ไหมคะคุณพี่
จ่ายเงินให้คุณพี่เขา อา จะพบรักแบบอาจิวไหม?
ใช่ จะพบรักแบบอาจิวนะคะ
แล้วมังกรสีเงินนี่คืออะไร?
อันนี้นะคะ เราก็ซื้อมังกรสีเงินมาด้วยนะคะ ให้เข้ากับธีมนะคะ
ธีมวันตรุษจีนเนาะ
ธีมวันตรุษจีนนะคะ
ก็ต้องมีมังกรเนาะ
ใช่ เราต้องมีมังกรเงินมังกรทอง แต่ว่ามังกรทองน้องหยกมีแล้วนะคะ เราก็จะใส่มังกรเงินนะคะ
โอเค ไปจ้ะ
ชื่อว่าอะไร
เล่งหงษ์
ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่ภัตตาคารเล่งหงนะคะ มาทานอาหารแบบเหลาๆนะคะ
แบบ อ แบบ อ่า ไอ้ อาย้อยใช่ไหม?
ใช่ แบบอายอยทานอาหารแบบเหลาๆ โต๊ะ โต๊ะหมุนนะคะ มีโต๊ะหมุน
แต่เราอยู่กัน สอง คน <laughs>
เราก็สั่งไปแล้วนะคะ รอเวลาอาหารมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาให้ดูอีกรอบว่ามันน่าทานแค่ไหน
แล้วก็ทำแบบนี้ พร้อมกัน
อืม
ทำแล้วทำแล้ว
อาหารก็มาแล้วนะคะ
น่าทานไหมคะแม่
ก็น่าทานมาก อันนี้ก็จะมีสลัดกุ้งผลไม้นะคะ ออส่วน กระเพาะปลาน้ำแดงนะคะ ข้าวผัดงำเลียง แล้วก็หอยจ้อนะคะ เราจะลองมาทานกันนะคะว่าจะเด็ดแค่ไหน ขอเริ่มที่ออส่วนนะคะ ออส่วนกระทะร้อนแบบควันขึ้นควันขโมงเลยนะคะ
ต้องจิ้มน้ำจิ้มไหมแม่
ต้องจิ้มกับน้ำจิ้มซอสนะคะ
แม่ให้น้ำจิ้มซอส
จิ้มกับน้ำจิ้มซอส ต้องเป่าก่อน ไม่งั้นแบบฟันร่วงนะคะ อืม อร่อยมากเลยค่ะ ต้องบอกว่าให้อะไรนะ
ต่อไปจะขอชิมกระเพาะปลาให้ดูนะคะ ดูนะคะ มีเนื้อเนื้อปูปะ
อืม
อร่อยมาก
โอ้โห
Two thousand years later.
บอกว่ากินน่าอร่อย
อะไรนะคะ
เจ้าของร้านบอกว่ากินน่าอร่อยมาก
อื้อฮือก็เล่นอยู่เนี่ย อร่อยไหมคะแม่
แซ่บสิบเต็มสิบ
อื้อฮือ
หวานไหมครับแม่
กลมกล่อม
แล้วหอกลมกล่อม
เป็นสะใภ้จีนได้เปล่าอย่างเงี้ย
มันจะไว้จีนได้ เพราะว่าคนจีนต้องกินห้ามเหลือ
อืม
เห็นใจชาวนาบ้าง ไม่ใช่กินทิ้งกินขว้างอีพวกนี้นี่
อื ม
กินจนเปลือกกุ้ง
ฝาก <chuckles> ฝากบอกเด็กๆด้วยนะคะว่ากินอย่าให้เหลือแต่เปลือกกุ้งนะ
ใช่เปลือกกุ้งก็ต้องกิน
กินให้หมด
สงสารเขาอุตส่าห์สละชีวิตแล้ว
อื
บลูชีสต้องกินไหม
ม
ฮะ
บลูชีสเนี่ย
ไม่ต้องแดก
<chuckles>
ละเอาไว้ในฐานที่เข้าใจ
อืม <chuckles>
แดน เราก็ขึ้นมาอยู่ที่วัดเขากบนะคะ
โอ้ดูวิวสวยมากเลยค่ะ
สูงมากอยู่เหนือระดับน้ำทะเล
กี่กี่เมตร
แปดหมื่นสี่พันลี้
โอ้โฮ สวยมากเลยนะคะแม่ๆ ดูสัญลักษณ์ก็คือเป็นกบด้วยนะคะลูบแล้วจะความโชคดีเนาะเป็นกบน้อย
ใช่ค่ะ
ออกไปสัตว์
นะคะก็คือนี่วัดเนาะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปไหว้พระกันสักนิดหนึ่งไหนๆขึ้นมาแล้วนะแม่เนาะ
ใช่ ไปค่ะ
ไปกันเลยจ้ะ นี่นะคะ คือเส้นทางที่เราจะ นี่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 อ่ะมีชี้อ้าว
นี่นะคะ คือทางที่เราจะไปเดินตรงนี้ชมขบวนนะคะ
นี่
ตรงนี้
อ่า
กับตรงนี้
นะคะ คือขบวนเนี่ยจะเดินรอบเมืองแบบนี้เลยนะเนี่ย ก็คือจะมีระยะทางที่ยาวมากนะแม่เนาะ
เรากำลังจะไปงานกันนะคะ
ไม่กล้าอยู่ใกล้เลยเพราะว่า แต่งอะไรจะขนาดนี้
อันนี้แบบแต่งเบาๆ ไม่รู้อะไรก็แบบหยิบๆมามั่ว
โอ้เล็บเราไปสุดแล้ว
ๆ นี่
อีเหี้ยเมืองร้อนนะไม่ใช่หน้าหนาวเลยนะ
เป็นชุดจีนหน้าหนาวนะคะ
โดนทักตั้งแต่ต้นปลายปลายทาง ปึ้ง ไม่ใช่ปีนี้เขาไม่แต่งชุดจีนกันเลยนะ ไม่แปลกหรอกเพราะว่าเดินขบวนไง
แม่ค้าไส้กรอกยังเหนียวหลังอ่ะ
ไม่เอาปีเนี้ย
ใช่ซอย
เชิญครับแต่รูปแถวความเชิญเล็กกันเนาะจากผู้ประชาสัมพันธ์ในจุดจีนปากน้ำโพของเรานั่นเองนะครับ
แล้วก็มาอยู่ฝั่งแอนนาเสือกันแล้วนะคะ เราก็จะมารอดูนะคะว่านางจะสวยสมคำล่ำลือแค่ไหน แต่ว่าจะมาได้นี่จะต้องแบบใช้ความพยายามพอสมควรนะคะ
เหนื่อยมาก
เพราะว่าเนื่องจากเราต้อง เราต้องขออนุญาตทุกท่านฝ่าออกมานะคะ แอนนาเสืออยู่ฝั่งนี้จริงๆนะคะทุกคน
แอนนาเสือ โอ้ยสวยมากโอ้ยแอนนา
แต่งเต็มมากนะคะ ร้อนแทนเลย
มีพี่คนหนึ่งเน็ตไอดอลชื่ออะไรชื่ออะไรนะ
พี่ปุ๊กปุ๊กพี่ปุ๊ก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 
ฮะ พี่กุ๊กกุ๊ก ปุ๊ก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  บอกว่าดิฉันแต่งชุดจัดเต็มมากเลยค่ะถือว่าเป็นเกียรติมาก
พี่ปุ๊กปุ๊กยูไอยู
ที่เน็ตไอดอลชม
ดีใจเนาะดีใจ
เราจะต้องไปบ้านขบวนนี้ด้วย ขบวนขบวนต่อไปขบวนหกลกซิ่วนะคะ สามารถจับได้ ถ้าจับลูกท้อนะคะ ก็จะอายุมั่นขวัญยืน ถ้าจับเงินทองก็จะแบบ มั่งคั่งร่ำรวย ถ้าจับอีกองค์หนึ่งก็จะ มีอำนาจวาสนานะคะ เรามาดูกันนะคะว่าเราจะต้องจับกันหรือเปล่า
จับหมดเลยจริง โอเคมา
มีคนขอถ่ายรูปงงมาก
วันนี้เรามากินหอยทอดชื่อดังเจฮวย
ใช่ค่ะ
ก่อนนอนกินหอยทอดหรือยังคะเขาสโลแกนร้านก่อนนอนกินหอยทอดหรือยังคะ
ใช่ อืม ร้านนี้เด็ดนะคะ แนะนำให้มา
ใช
แล้วก็อยากจะแนะนำก็คือน้ำสมุนไพรนะคะ
่ ร้านคุณป้า
ของคุณป้า มีน้ำหนึ่งน้ำจับเลี้ยง แต่เรากินไปแล้วสดชื่นมาก กินแล้วแบบ อื้อฮือคลายร้อนมากเลยค่ะ
สดชื่นมาก อร่อยมาก
ไปลองกันนะคะ ตอนนี้นะคะ เป็นเวลาประมาณ สามทุ่มกว่าหน่อยๆ เราก็มาอยู่กันที่ร้านหอยทอดเจ๊ฮวยนะคะ ดูสิน่ากินมากเลย เป็นหอยทอดชื่อดังของจังหวัดนครสวรรค์นะคะ
เราสั่งเป็นทะเลรวม นี่เราเป็นทะเลรวมสี่อย่าง
เป็นทะเลรวมนะคะ
ห้าอย่าง
เขาก็จะมีน้ำจิ้มซีฟู้ดมาให้ค่ะ
คือเสิร์ฟไม่เหมือนที่อื่นเพราะที่อื่นเขาจะสั่งเป็นน้ำจิ้มไม่นี่ไง
ใช่ แล้วก็จะมีพวกซอสพริกให้ด้วย
ให้แม่ต้องลองชิมก่อนเลย
เนาะ เดี๋ยวแม่จะลองชิมนะคะ แป้ง
จิ้มจิ้ม
น้ำจิ้มซีฟู้ด
อืม
อืม ฟังเสียงเลย
อื
อร่อยมาก
ม อืม
เดี๋ยวลองชิม
ชิมต้องชิมแป้งเขาอะ
อร่อยปะ
อืม อร่อย น้ำจิ้มเขาเปรี้ยว
แซ่บค่ะอร่อยเลิศ
ๆ ยกนิ้วเลย
ค่ะถัดจากร้านหอยทอดแล้วก็มาต่อกันที่ร้านนายฮุยข้าวหมูทอดนะคะเจ้าดังของนครสวรรค์เหมือนกัน
เมนูสั่งเป็นอะไรบ้างคะ
เมนูเด็ดก็คือจะมีหมูหมักนะคะหมูยอไข่ดาวแล้วก็ต้มมะระนะคะ
จริงๆเราไม่กินมะระใช่ไหมแม่
ใช่จริงๆเราไม่กินมะระแต่ว่า
กินไม่ได้
เพื่อนแนะนำมาว่าอร่อยเด็ดเราจะมาลองชิมกันนะคะ
ก็คือไม่ขมใช่ไหม
ใช่
แม่ต้องลองก่อนเพราะแม่เป็นคนไม่กินผักเลย
ขอชิมน้ำก่อนนะคะอืมมันก็ขมติดปลายลิ้น <chuckles> ขมติดปลายลิ้นแต่ว่าโอ๊ยแต่แบบว่ารสชาติดีคนที่ไม่ชอบเนี่ย
ก็ต้องกินมะระไงคะ
คนที่ไม่ชอบเนี่ยทานได้เราจะลองมาชิมเนื้อก่อน
ต้องกินที่หมู มาสเตอร์เชฟมันก็กินที่หมูนะ
ฮะ
มันอยู่ความอร่อยอยู่ตรงหมู
ให้ชิมตรงไหนชี้
เมบีผักชีลาว
เรามาชิมมันตรงหมูนะคะ
เอาแล้วมะระล่ะ
อ่ะชิมมะระด้วยก็ได้ No หมูมะระนะคะอืมขมติดปลายลิ้นขมติดปลายลิ้นค่ะแต่ว่าไม่มากไม่มากคนที่ไม่ทานทานได้นะคะเรามาชิมกันที่หมูหมักนะคะ
อ้าว เขามีมะนาวด้วยนะเนี่ยต้องบีบลงไปก่อนนะ
อืมอร่อยมาก
ไม่เชื่อ
เหมือนมาสเตอร์เชฟอร่อยลองทานนะครับ
อืม
อร่อยไหมกระเป๋าตกเลย
อืม อร่อยอะ
หมูยอนะคะหมูยอชิ้นใหญ่มากอืมอร่อยแซ่บเชิญมาได้นะคะ
น้ำเยี่ยมเนี่ย
เยี่ยมอร่อยเลิศ
เขาสั่งเป็นไอติม สั่งเป็นไอติมอะไรคะ
วันนี้นะคะสั่งเป็นไอติมใส่ไข่นะคะแล้วก็จะมี
ไข่อะไรไข่อะไร
ใส่ไข่เค็มนะคะก็จะมีท็อปปิ้งเป็นแบบพวกข้าวเหนียวมันลูกชิ้นอะไรอย่างงี้นะคะเลือกได้ตามใจชอบเลย
นี่นะคะ ไอติมไข่เค็มที่แสนอร่อยที่ใครๆกินก็ต้องติดใจ เลือกเครื่องได้สามอย่างนะข้าวโอ๊ตอร่อยไหม
อร่อยมากเลยค่ะ
ไอติมชื่ออะไรนะ
ไอติมไข่เค็ม
พง วี ไอ พี
พง วี ไอ พี นะคะ
มาแวะกินได้เลยนะคะ แต่ต้องระวังตัวตึงนครสวรรค์นิดนึงนะ
ใช่ ใช่ค่ะอร่อยมากเข้มข้นมากนะคะ
อร่อยมากๆ นี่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  หวานมัน หวานเค็ม
หวานมันเค็ม กำลังจะไปดูแอนนาเสือนะคะ นั่งสามล้อ อากาศเย็นมากเลยค่ะ อากาศเย็นแบบเซอร์ไพรส์มากไม่ร้อนเลยนะโหย
แน่นอน
หนาวได้วยซ้ำค่ะตอนนี้
และเสืออยู่ในฤดูหนาวได้ไหม
อยู่ในฤดูหนาวได้ เสือจำศีล
บรรยากาศกับรถสำล้อนี่เป็นไงแม่ชอบไหม
ชอบมากค่ะอุ้ยลมเย็น
กูคิดว่าช็อก
อุ้ยแต่เย็นจริงๆนะเนี่ยเย็นแบบหนาวเลยอ่ะ
แม่ดีใจไหม
ดีใจมากค่ะแบบ
คนที่นี่น่ารักไหมแม่
ใช่ทุกคนที่น่ารักมากๆแถมอากาศก็ดีมากๆงานก็สวยมากๆนะคะอยากให้ทุกคนปีหน้ามากันนะคะ
แม่โคโอ๊ต
แล้วได้ที่นั่งดีมากเลยนะคะที่นั่ง วี ไอ พี ได้เห็นขบวน
ตอนนี้อยู่ร้านอะไรคะ
นางฟ้าผ่านไปแล้ว
ตอนนี้อยู่ร้านอะไรนะคะ
ร้านใบตองใช่ปะ
ทองใบ
เออ
พูดไม่เคยถูกแบบบ้างมั้ย
<chuckles> ชื่อร้านทองใบนะคะ
อันนี้เราสั่งน้ำมาเนาะ
ใช่
แล้วสั่งอะไรอีก
แล้วก็สั่งไข่กระทะนะคะสั่งแบบอาหารเช้ามาทาน
อ๋อ
พร้อมกับชมขบวนพาเหรดสุดอลังการนะคะ
เป็นไงปังไหม วี ไอ พี ปะ
ปังมากนี่กำลังจะมาอีกแล้วเราก็ได้เจิมหน้าผากนะคะเพื่อเป็นสิริมงคล
จากกงเนาะ
จากอากงนะคะ
อ่ะไหว้กงไหว้กงแล้วไหว้
ใช่
ไหว้กงสิไหว้กงแล้วดูเพลงดิ
ฮะ
เพลงเทียนมีมีอะไร
มีเพลงเคนมีมีด้วยนะคะนี่
อืม
พอเสร็จจากดูแห่มังกรนะคะแห่เจ้าแม่กวนอิมเราก็มาต่อกันที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนะคะที่บึงบอระเพ็ด
ร้อนไหมคะแม่
อากาศร้อนข้างนอกแต่ว่าข้างในแบบเย็นมากเลยค่ะ
เข้าฟรีไหมคะ
อควาเรียมเข้าฟรีนะคะจะเป็นแบบปลาน้ำจืดเนาะจะเป็นแบบพันธุ์ปลาน้ำจืดซะส่วนใหญ่ใช่
มา อาจารย์จือที่อยู่ในบึง นะคะ
นี่ค่ะ
แต่แม่มาก็เคยมาปีที่แล้วแล้วนะ
แม่มาวินก็เคยมาปีที่แล้ว
แต่ว่าแม่โอยังไม่เคยเนาะ
พอแม่พอแม่มาวินเป็นปลิงทะเล
อื้อหือ เราจะเข้าปากปลานะคะ
นี่นะคะเราจะเข้าปากปลานะคะ อันนี้นะคะคืออควาเรียม
อ่า
ของบึงบอระเพ็ดนะคะ
เป็นไอ้นี่เนาะ
เป็นใช่ส่วนใหญ่จะเป็น พันธุ์ปลาน้ำจืดนะคะแต่ว่าสวยงามมากแต่ว่าก็ ดิฉันกลัวเพราะว่าดิฉันเป็นโรคกลัวทะเลอยู่แล้ว
อ๋อโรคกลัวสิ่งใต้น้ำโรคกลัวสัตว์ใหญ่ใช่ไหมอ่ะแม่ลองเข้าไปในอุโมงค์สิ
ใช่ มีบันไดเลื่อนด้วยนะ แต่มันไม่เลื่อน โอ้ยเอาไม่เวียนหัว
โคตรกลัวอีโคจะเป็นลมแล้วมันกลัวปลาทะเล
เฮ้ยมันมีปลากระเบนด้วยเหรอเป็นกระเบนด้วยอ่ะ
ใช่ แม่กลัวแม่กลัวโลกใต้น้ำไหม
กลัวโลกใต้น้ำมากจะเป็นลมเวียนหัว
จะเป็นลมไหม
แบบ โรคกลัวทะเลอะค่ะ
เดี๋ยวจะพาแม่โคไปพักก่อนนะเพราะว่าเริ่มจับละไม่ไหวละ
แล้วเราก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของทริปนี้แล้วนะคะเรามาอยู่กันที่จังหวัด
สิงห์บุรี
สิงห์บุรีบ้านเกิดของน้องโยเองนะคะ
บ้านเกิดนะคะของดีของดังเปิดเค้กปลาช่อนนะคะ
ของที่ของดังของที่นี่ก็คือเค้กปลาช่อนไอติมปลาช่อน อ่าสินค้าต่างๆล้วนแบบ ใส่ปลาช่อนใช่ปะ
ใช่ค่ะแม่ลาปลาเผา
ค่ะแล้วก็สุดท้ายนี้
นครสวรรค์น่ารักมากแต่มาอยู่สิงห์บุรี
สุดสุดท้ายนี้นะคะที่อยากจะฝากบอกไว้ว่าคนนครสวรรค์น่ารักมากๆเป็นกันเองมากๆใจดีมากๆแล้วก็งานอลังการมากๆอยากให้ทุกคนมาชมกันนะคะปีหน้ามาสักครั้งหนึ่งในชีวิต
นะคะเป็น
ถือว่าแบบใช่ถือถือว่าแบบว่า ถ้ามาแล้วจะไม่พลาดอะบอกได้แค่นี้
เกิดมาครั้งหน
แล้วก็ใช่ๆๆ
ชีวิตหนึ่ง เนาะยิ่งมีเชื้อสายจีนยิ่งควรมานะคะ
ใช่ค่ะทุกบูธทุกซุ้มอลังการมากยังกับแบบประกวด Miss Universe แทบจะทุกบ้านใช่ไหม
แล้วก็แอนนาเสือสวยมาก
ใช่แอนนาเสือสวยมากนะคะทุกขบวนสวยมากใช่เจ้าแม่กวนอิมสวยสง่าดูแบบขนลุกศักดิ์สิทธิ์มาก
พี่ปุ๊กอุ๊บก็น่ารัก <chuckles> งั้นเราลาไปก่อนดีกว่าเนาะ
ค่ะแล้วก็สุดท้ายนี้นะคะ
ฝากอะไร
ฝากอยากจะฝากไว้ว่า สุขสันต์วันตรุษจีนนะคะ
กดไลค์กดแชร์ฝาก subscribe ด้วยนะคะ
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะบ๊ายบาย
笑里融的甜，泪里裹的咸，不是缘就是劫。男人追新鲜，女人求安全，不过人性弱点。开始总是深深切切，心心念念，你情和我愿，然后总要情情节节、条条件件，你反和我写，最终总会两字不甘心。